ในพินัยกรรมนี้ระบุว่ามรดกทั้งหมดของตระกูลสว่างวงตกเป็นของ พจมาน
ก็ดี
อ้าว ไม่โกรธเหรอ
ไม่โกรธ ไม่อิจฉาเหรอ ไม่ ไม่อะ
ในละคร ต้องตบกันนะ
เบื่อ เบื่อแล้ว
ไม่เสียดายเหรอ
เอา
ตบกันหน่อยนะ
ฮอนตะไคร้ซิตรัสใหม่
ไง
เย็นสดชื่นใจ
จากเลขชุดเนี้ยนะครับคือเลขศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะครับ ก็ห้าศูนย์นะครับมาออกอยู่ในรางวัลที่หนึ่ง ส่วนเลขซึ่งผมก็เคยพูดไว้ว่าพวกเลขที่ผมเคยทำดอกจันไว้หรือกลุ่มเลข ที่ทำไว้ให้เนี่ยนะครับ ในเรื่องของการนำไปหาซื้อรางวัลสองตัวหน้าอย่างเช่นสี่ สอง หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ สามตัวหน้าสองรางวัลเนี่ยนะครับก็คือสี่ สอง หนึ่งก็สอง หนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็รางวัลหนึ่งหกศูนย์ ก็หนึ่งหกชุดนี้ นะครับ สามห้าห้าก็เป็นสามห้าในชุดนี้นะครับก็คือ รางวัลเนี่ยมันมีทั้งหกรางวัลนะครับตรงนี้หนึ่งข้างล่างสอง สาม สองตรงนี้อีกอย่างละสองเป็นหกรางวัลนะครับแล้วก็มีการทำดอกจันไว้บางทีเราทำดอกจันไว้เนี่ยเช่นดอกจันไว้เยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็หก หกมันก็จะมาออกเบิ้ลๆอยู่ในกลุ่มเซตเลขพวกนี้เห็นไหมหนึ่งหกศูนย์ หก หกเยอะนะครับ